ดร.กีเซลายาเกียวสกา แพทย์ผู้ให้บริการทำแท้งตามกฎหมายในโปแลนด์ ได้เปิดเผยว่าเธอได้รับการข่มขู่ฆ่าและคุกคามทางออนไลน์ หลังจากเหตุการณ์ที่กลุ่มต่อต้านการทำแท้งนำโดยเกรโกริส บราวน์ สมาชิกสภายุโรปจากพรรคขวาจัดได้มาที่โรงพยาบาลที่เธอทำงานและพยายามจับกุมเธอในข้อหาฆาตกร การกระทำนี้เกิดขึ้นหลังจากการทำแท้งในกรณีที่ทารกมีความผิดปกติร้ายแรง ซึ่งทารกในครรภ์จะเสียชีวิตหลังคลอดไม่นานตามคำวินิจฉัยทางการแพทย์ ดร.กีเซลา ยาเกียวสกา เปิดเผยว่าเธอได้รับการขู่ฆ่าและถูกพรรณนาว่าเป็นฆาตกรทั้งในสื่อสังคมออนไลน์และการข่มขู่ผ่านทางอีเมล การกระทำดังกล่าวได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากรัฐบาลโปแลนด์ และตำรวจได้ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อปกป้องความปลอดภัยของดร.กีเซลายาเกียวสกา แม้ว่าตำรวจจะไม่สามารถจับกุมกลุ่มนักเคลื่อนไหวได้ เนื่องจากบราวน์มีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายจากตำแหน่งของเขาในสภายุโรป ดร.กีเซลายาเกียวสกาเปิดเผยว่า เธอมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ป่วยที่ต้องการทำแท้ง โดยเธอกล่าวว่า ฉันไม่กลัวสำหรับตัวเอง แต่ฉันกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้ป่วย โปแลนด์มีกฎหมายการทำแท้งที่เข้มงวดที่สุดในยุโรป โดยอนุญาตให้ทำได้เฉพาะในกรณีที่มีการข่มขืน การร่วมหลับนอนในครอบครัวเดียวกัน หรือเมื่อลมหายใจของมารดาตกอยู่ในอันตราย รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีโดนัลด์ ทุสก์ได้สัญญาที่จะปฏิรูปกฎหมายเหล่านี้ แต่ก็ยังพบกับความขัดแย้งภายในพรรค ส่วนในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึง การอภิปรายเรื่องการทำแท้งยังคงร้อนแรง โดยผู้สมัครบางรายได้แสดงจุดยืนต่อต้านการทำแท้งอย่างชัดเจน เช่น สวาวเมีย เมนเซน จากพรรคคอนเฟเดอเรชันที่เสนอให้การทำแท้งเป็นสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN